สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่กันนะครับนอกสถานที่ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็หุ้นส่วนนะฮะก็เปลี่ยนบรรยากาศผมจะมาทุกๆวันพุธ นะฮะก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะนอกสถานที่ทุกๆวันพุธก็บางทีก็พุธบ้างพฤหัสบ้างแต่ส่วนมากก็จะเป็นวันพุธ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะวันนี้ก็มาอยู่ริมน้ำตก นั่งริมน้ำตก อยู่บนภูเขา ใช่ไหมเพราะผมเป็นคนภูเขาชอบอยู่บนภูเขา ในทางยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วเนี่ยนะฮะในสมัยแต่โบราณเนี่ย <coughs> นักรบก็มีหลายประเภท จะมีนักรบภูเขา นักรบทะเลนักรบพื้นราบนะก็เป็นที่รู้กันในตามหลักตำราพิชัยสงคราม เริ่มต้นวันนี้นะครับ ก็มาดูการต่างประเทศกันนะการต่างประเทศตอนนี้ต้องเรียนทุกท่านนะสงครามทางการค้าสงครามเศรษฐกิจกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรง การเกิดสงครามทางการค้าและก็สงครามเศรษฐกิจครั้งนี้พวกเราได้รับผลกระทบแน่นอน ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น ในประเทศไทยเริ่มพุ่งสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มโอเปก แล้วก็ทางรัสเซีย ได้มีการจับมือกันที่จะขึ้นราคาน้ำมันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นมา ทำให้ราคาน้ำมันที่ดิ่งลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด เดือน ตอนนี้กำลังทยอยเพิ่มสูงขึ้น นั่นหมายความว่าย่อมส่งผลกระทบ ต่อสภาวะเศรษฐกิจ สังคมนะฮะการเมืองนะในหลายๆประเทศทั่วโลก นะครับการเจรจากันระหว่างประหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนไม่ส่งผลดี นะครับในการเจรจาทางการค้ามีการนำเรือรบ ไปยั่วยุ ประเทศจีนก่อนที่จะมีการเจรจานั่นหมายความว่า สะท้อนว่าเห็นผลการเจรจาเป็นไปด้วยความยากลำบาก การจับตัวประกัน นะครับ ที่ เหมิงหว่านโจวนะครับซึ่งเป็น รองประธานกรรมการบริหารของบริษัทหูเว่ยที่แคนาดา กำลังบานปลายเป็นการจับกุมพลเมืองแคนาดาถึงสิบสามคน นะครับแล้วก็มีการต่อสู้สงครามทางการค้าเกิดขึ้น นะครับในขณะที่สหรัฐ กับรัสเซีย มีการจับกุมสายลับกันนะฮะเกิดขึ้น มีการจับพลเมืองเกิดขึ้น ก็เป็นความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับในศรีลังกาแม้มีการเลือกตั้งก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ในญี่ปุ่น นะฮะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์เพราะจะมีการสละราชสมบัติ ในประเทศมาเลเซียนะครับพระราชาธิบดีที่ห้าของมาเลเซียก็ประกาศสละราชสมบัติ ในประเทศไทยก็จะมีการขึ้นครองราชย์ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ นะครับนั่นหมายความว่า ประเทศไทยหนีไม่พ้นที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอนาคต มาเริ่มต้นเชิงปรากฏการณ์ฮะคือหามากเลยฮุนได นะครับเปลี่ยนโฉมรถยนต์ <coughs> สี่ขา ลุยได้ทุก สภภูมิอากาศนะครับสำนักข่าว Air News นะครับ Sky News ฮุนได ผลิตรถยนต์สัญชาติเกาหลีใต้นะครับเปิดตัวนะสุดยอดยานพาหนะนะครับ ใหม่ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา ยานพาหนะซึ่ง ที่มาพร้อมขาสี่ขา สามารถเดินนะฮะแล้วก็ปีนไต่ไปได้ ในทุก สภาวะอากาศนะสภาวะพื้นที่ นะเหมือนในหนังเลยนะ <laughs> นะฮะมีการเปลี่ยนกันแบบนี้ นะครับในขณะที่อากาศที่เลวร้ายเล่นงานยุโรปเสียชีวิตไปแล้วสิบสามศพ ในโรมาเนียอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่า สภาวะอากาศที่เลวร้ายนะในยุโรปต่อเนื่องนะครับอีกวัน ส่งผลทำให้ประชาชนหลายร้อยคนเนี่ยติดอยู่ในภายในภูมิอากาศที่ทางเทือกเขาเอลป์นะครับขณะที่ลมพัด แรงเป็นเหตุให้นักท่องเที่ยว ล่าช้านะฮะทำให้เที่ยวบินเนี่ยล่าช้ายกเลิกเที่ยวบินจำนวนมากและเพิ่มความเสี่ยงในการตกของหิมะ แล้วก็ดินถล่มตามแถบภูเขาซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตนะฮะการแปรปรวนของสภาวะอากาศเห็นไหมฮะ ฟิลิปปินส์ ก็ปรากฏว่าเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ใน อินโดนีเซียเกิดภูเขาไฟระเบิด นะครับและต่อมา เกิดแผ่นดินไหวและต่อมาเกิดสึนามิในประเทศไทยก็เกิดแผ่นดินไหวเช่นกัน สี่จุดเก้า ริกเตอร์ในพม่าในจีนก็เกิดแผ่นดินไหวเช่นกัน นะครับ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของบราซิลนะครับค้านแนวคิดให้สหรัฐตั้งฐานทัพตอบโต้ อิทธิพลของรัสเซีย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของบราซิลมองว่า ไม่มีเหตุผลใดๆ นะครับที่จะอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาตั้งฐานทัพในประเทศ หลังจากที่อายีโมโซนารูนะฮะประธานาธิบดีคนใหม่บอกว่าเขาอาจจะ อ้าแขน รับแนวคิดนี้ นะก็เพื่อที่จะลดอิทธิพลของรัสเซียให้สหรัฐเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น แผ่นดินไหวฮะยังไม่หยุดนะเกิดเหตุแผ่นดินไหวสั่นสะเทือน ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะฮะ คาดไม่เกิดสึนามินะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง ใกล้ตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับทำให้เกิดอาคารสั่นไหวไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือความเสียหายใดๆนะคาดหมายว่า จะก่อเกิดสึนามินั้นก็ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบว่ามีการตรวจสอบสึนามิไม่ไม่เกิดสึนามิเกิดขึ้น นะครับในขณะที่วงการ เทคโนโลยีก็โลกของหวั่นไหวซัมซุงเตือนกำไรลดฮวบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่สี่ตามหลัง Apple นะครับ ที่ชี้ผลประกอบการแย่เหมือนกัน นะครับ ก็สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์ออกคำเตือน นะครับว่าไตรมาสสุดท้ายของปี สองพัน สิบแปด คงกลายเป็นไตรมาสแรกในรอบสองปีที่บริษัททำผลกำไรค่อนข้างไม่ สดสวยสืบเนื่องมาจากเกิดปัญหาการแข่งขันอย่างดุเดือด ขึ้นจากผู้ผลิตสมาร์ทโฟนสัญชาติจีนขณะที่ราคาชิปในตลาด ก็กำลังตกต่ำ สาเหตุเกิดจากอะไรฮะ สาเหตุเกิดจากจีนนะฮะหัวเว่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ ญี่ปุ่น ที่ทำให้ สหรัฐอเมริกา นะครับไม่ว่าจะเป็นซัมซุงไม่ว่าจะเป็น iPhone เนี่ย นะฮะแย่เพราะว่าหัวเว่ยมีคุณภาพดีราคาถูกเนี่ยเข้าไปแทรกแซงตลาด ทั่วโลกเลย ผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือมีการจับกุมเหมิงหว่านโจวนะรองผู้บริหารหัวเว่ยนี่แหละเนี่ยจากสาเหตุนี้เลยเป็นประเด็นสำคัญ เพื่อหยุดยั้งการเจริญเติบโตของหัวเว่ยฮะซึ่งจะเข้ามาทำการครองตลาดไปทั่วโลก สหรัฐถึงขั้นมีการห้ามขายอ้างว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงคืออ้างกันดื้อๆแบบนี้แหละ นะครับ เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกนะฮะชายคลั่งค้อนนะฮะควงค้อนทุบเด็กในโรงเรียนปักกิ่งบาดเจ็บยี่สิบนะฮะสาหัสสามราย สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าชายคนหนึ่งนะฮะ กวัดแกว่งค้อนทำร้ายเด็กนะฮะจำนวนยี่สิบคนนะฮะโจมตีโรงเรียน ประถมแห่งหนึ่งนะฮะในกรุงปักกิ่งนะครับเมืองหลวงของจีน โดยในนั้นอาการสาหัสสามรายจากการเปิดเผยของเจ้าที่ท้องถิ่น นะครับแล้วก็ นายกรัฐมนตรีบอกต่อว่าเจียได้ใช้ค้อนเล่นงานพวกเด็กนะระบายความแค้นในใจของเขาและบรรดาเด็กยี่สิบคนได้รับบาดเจ็บ มีอยู่สี่รายกะโหลกร้าว นะครับ นายกเทศมนตรีเขต ซิงเจินนะครับซิงเฉิงนะครับบอกว่าสัญญาว่าจ้างของเขามีกำหนดสิ้นสุดลงสิ้นเดือนมกราคมและโรงเรียนกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณามอบหมาย หน่วยงานใหม่ ถ้าว่าเกิดเรื่องเสียก่อนก็คงถูกเลิกจ้างจาก โรงเรียนก็เลยแค้นก็เลยมาทำร้ายเด็กเออแบบนี้ก็ได้ด้วย นะครับ นายใหญ่บริษัทนิสสันขึ้นศาลครั้งแรกย้ำถูกกล่าวหามั่วคุมตัวไม่ชอบธรรม นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอดีตนายใหญ่ของนิสสันปรากฏตัวบนศาลครั้งแรก หลังจากถูกจับกุมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีนี้ นะฮะปีที่แล้วขออภัยฮะยืนยัน ถูกกล่าวหาผิดและควบคุมตัวโดยไม่ชอบธรรมนะฮะเป็นข้อขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น นะครับ ในประเด็นต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่า สถานการณ์ที่เลวร้ายในขณะที่สหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาก็จี้นะฮะชี้แจงเรื่องหลังที่ เอฟ บี ไอ อ่ะ นะฮะ จับกุมชาวรัสเซียนะครับจนถึงขณะนี้ก็สหรัฐก็ยังไม่ชี้แจงก็สองสองฝ่ายก็ซัดกันไปซัดกันมานะครับ ในพม่าตอนนี้รัฐบาลพม่ากำลังทำการกวาดล้างนะครับ กลุ่ม กบฏรัฐยะไข่นะซึ่งเป็นชาวมุสลิม นะโรฮิงญา นะที่ทำการ ลอบสังหารเจ้าที่ตำรวจ นะครับในประเทศพม่า สถานการณ์ขณะนี้ผมเรียนท่านผู้ชมและหุ้นส่วนนะครับ สถานการณ์ของโลกกำลังเข้าสู่โหมดแตกหัก และแน่นอนฮะกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในฝรั่งเศสตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการออกกฎหมายห้ามการชุมนุม แต่จนถึงขณะนี้เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับ ที่ม็อบจำนวนมากยังคงออกมาชุมนุมเป็นม็อบเสื้อกั๊กเหลืองนะฮะก็มีแถบแถบเหลืองเนี่ยก็ออกมาชุมนุมแล้วก็ มาต่อต้าน รัฐบาลต่อต้านเอ็มมานูเอลมาครอง นะครับประธานาธิบดีของเขาซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการกล่าวหาว่าทุจริตมีการขึ้นทำให้ประชาชนขึ้นน้ำมันทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สถานการณ์ของโลกทำให้เราเห็นอะไร ทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกก็แน่นอน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ Vihok ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ